Subscribe กด Subscribe พุ่งทะยานไปสู่ 5,000 ซับ
ทุกคนรู้จักการจดชื่อกันไหมครับ ก็แง่สิก็คงจะเคยโดนจดหรือไม่ก็จดคนอื่นเพราะคุณครูมอบหมายให้ ถึงแม้ว่ามันจะไปซ้ำกับคลิปของใครบางคน แต่ผมก็อยากจะเล่าในแบบของผมนะครับ ซึ่งในห้องของผมเนี่ยก็จะมีคนจดชื่อ ก็จะมีแบบหลายประเภทหรือหลายสายนั่นแหละ เดี๋ยวผมมาเข้าเรื่องกันต่อเลยดีกว่า ซึ่งสายที่หนึ่งเนี่ยเป็นสายที่ว่าทุกคนชอบก็คือสายปราณี ใช่ครับ เป็นสายปราณีก็ทุกคนก็ชอบ น่าจะชอบทุกคนแหละ ซึ่งสายนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่จดชื่อแบบธรรมดานะครับ คือถ้ามีชื่อให้เขาจดเนี่ย เขาจะแบบปราณีแบบว่าตั้งกฎให้ว่าถ้าเงียบได้ถึง 5 นาทีเขาก็จะลบชื่อออกนะครับ ใช่ครับ พอตั้งกฎอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆของผมเนี่ยเขาก็จะเงียบ แล้วเขาก็ต้องเป็นคนที่ลบชื่อออกนะครับ ใช่ครับ เขาต้องลบชื่อออก และมาถึงสายที่สอง นั่นก็คือ สายไม่ปราณี ใช่ครับ มันจะตรงข้ามกับสายปราณีโดยสิ้นเชิง ดูจากชื่อก็น่าจะรู้แล้วนะ คือสายนี้เขาจะเป็นแบบสายแบบ คือแบบเผด็จการ ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไง คือถ้าพูดนิดเดียวเขาก็จะจดโดยที่ไม่ลบชื่อ หรือทำอะไรผิดๆนิดหน่อยอ่ะ มันก็เหมือนแบบใครบางคนที่ใส่ชุดแดงอยู่ในหนังเรื่องอะไรบางอย่าง อารมณ์ก็จะประมาณนั้นเลยอะครับ อ่ะ มาถึงสายที่สาม ซึ่งเป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือ สายกลัวไม่มีใครให้จด ใช่ครับ ไอ้สายนี้เนี่ยเขาก็จะแบบ คือมันจะพบเจอได้บ่อยในตอนที่ว่าเพื่อนมันเงียบหมด แล้วเขาก็ไม่รู้จะมีใครให้จด แล้วเขาก็จะพยายามหาคนที่ทำอะไรแบบนิดหน่อยเขาก็จะจดนะครับ คือแบบอีหยังวะมากเลยเพื่อนในห้องผมเนี่ย แล้วเขาน่าจะมีความคิดที่ว่าถ้าไม่มีคนให้จดเนี่ย คุณครูก็จะบอกว่า นี่เธอทำไมเธอถึงเป็นเด็กไม่มีความรับผิดชอบฮะ ฉันให้เธอจดแล้วทำไมเธอไม่จดฮะ ฉันอุตส่าห์ได้ยินเสียงของนักเรียนในห้องฉันเนี่ย ทำไมเธอไม่จดฮะ หรือว่าเธอจะเข้าข้างเพื่อน ฉันจะไม่ให้เธอจดอีกแล้วนะ คุณครูบอกไว้เลย อารมณ์ก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ สำหรับความคิดของผมนะ น่าจะจบคลิปแค่นี้แหละ เอาละครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย